สบายดีพ่อแม่พี่น้องบัดสุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวเมืองชลบ่าวผู้ไทพี่น้อง สบายดีบัดทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของเฮาช่วงนี้ก็อากาศหนาวพี่น้องรักษาสุขภาพกันเด้อใส่เสื้อกันหนาวหลายๆชั้นช่วงนี้บ่าวผู้ไทยังไม่ได้ได้งานดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิมาขุดนำ้ส้างพี่น้องนำ้ส้างมันเจินนี่เห็นอยู่บ่พี่น้องเบิ่งเปิดแฟลชมาเบิ่งนำ้ส้างเจินพี่น้องขาดประมาณสี่ท่อห้าท่อพุ่นแหละอีพ่อกำลังอันนี้สิเฮ็ดเปิดนี่ขุดข้างมันออกแล้วก็สิเอาท่อมันหึ้นพี่น้องเอาหึ้นแล้วก็ขุดใหม่บัดนี้มันเจินลงหลายมันไม่ได้น้ำใสอยู่เด้อเหินนอกนี่แหละนี่เหินนอกบ่าวผู้ไทยเพิ่นใจดีก็มาช่วยได้เด้อเนาะเอออันนี้มันออกเนาะทุบออกมันก็ออกอันนี้ก็ได้นี่พี่น้องเอาตะปูทับอันนี้มันออกทับดินซีมังออกอันตัวจอดนี่แหละพอบ่าวผู้ไทยกำลังต่อออกเอาซิวไม่ได้บ่แตะเนาะซิวใหญ่โพดมันก็มีแตะได้พี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังกำลังเอาเฮิรนได้สองท่อพี่น้องตอนนี้เห็นบ่พี่น้อง
ในบอลมันนี่มีสีนี่มัน
มาเด้อพี่น้องเด้อคุณลำสร้างนำกันเด้อพี่น้อง
เนมให้มันอันนั้น
อืมขี้ดินทางเทิงนี่แหละมันลุลงเนาะประมาณบ่ายโมงพี่น้องกำลังสิกินข้าวเที่ยงพี่น้องนี่พี่น้องเอาขึ้นได้สี่ท่อแล้วพี่น้องวันนี้ก็สิจกตัวนี้อ้อวันนี้จกอยู่ข้างมันอ้อแล้วก็เพราะว่ามันมันขาดสามบันได้พี่น้องอยู่ลุ่มนี่ก็ขาดอีกแล้วประมาณห้าท่อนะอยู่ลุ่มเอาขึ้นแล้วสี่ท่อหันสามอยู่อยู่ทางหลังบ่าวผู้ไต่อันหนึงตอนนี้กำลังสิพักกินข้าวเที่ยงพี่น้องมาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกัน
เอาบวงมา
นี่ตำข้าวปุ้นพี่น้อง มีคาดอยู่นี่แล้วก็ลาบนกพี่น้องเอ้ย ลาบนกคด
ไปเอานอกไป
ลาบนกคดพี่น้อง
ซบเอากิน
ไปกินหนอกไปนั่งไหม
ไปดูเด็กๆเอาไหมเอาอีบอกเลย
อ่ะ อ่ะผสมตัด
มาเด้อ มาเด้อมาเด้อ
ไปนะแม่แจ๊ค
ยับมา
พวงเนี่ยโมกินของเขา
ไม่เยอะ
แม่มันกินผักเดี๋ยวหุงเขา มันหุงเขาเนี่ย มาอยากก็กิน ลงมาเขาบันมาร้ายกับป๊าดจนว่าเต็มหัว
ผักกระเดาพี่น้องนี่
อืม
กับลาบนกผักกระเดาผัก ผักสลัด สลัดก็
มันแม่อุ่นเอามา มา
มาแจ็ค
มามาแจ็คมีมา
อยู่นอกก็มีได้พี่น้องขายหนึ่ง
ย่ำข้าวปุ้นย่ำข้าวปุ้นซ้ำหนึ่งพี่น้อง
หมดเขาไปทำที่นั่งถูกไหม
อืมกินเหรอ
ไป
ตกกับแก้วผิดนะพี่น้อง
ขุดเบิ่งหมดเป็นจ้า ผมทิ้ง เอาขึ้นมาจากซอยข้างในนี่
มันหลมเรียบร้อย อืมเจื้อนแต่มันหลมเป็นที่ใช่
ซื้อใหม่มั้ง ต่อกันแล้วครับ
หกสิบ สิบต่อหกแสน
ว่านี่ข้าวปุ้นพี่น้อง
วันนี้ครับปุ้นใส่มี่
ว่าตั้งข้าวปุ้นจะมี
พี่อุ่นพี่มานั่งพี่ให้ให้เสด็จเห็นพี่
มันหนังคุณไม่แหละ
ลูกคุณเด้อ
ไป
นี่มันอยู่กล้องนี่
มีมีอันสาวหน่อยสาวหน่อยเมืองลาวอยากเขากล่องนะพี่น้อง <laughs> คือว่าเราบ่ได้กินข้าวเพล
ฮะ
อืมกิน
ช่วงหนึ่ง
กินน้ำชากินแล้วก็ไป
อืม
เห็นลายก็หมูไอ้มดคนนี้
<laughs> แจ็คกินข้าวหรือวะ
กินละ กิน มาเร็ว
มากินเลย
หมอละพัด
กินแล้วหมดแล้ว
เออหมอละ
บ่ซอดอกคุณนะ
นางละท่งมา
ฮะยังมาส่งกับเจล
อืม
โอ้ เหมือนอยู่ทางที่ ทงอยู่ทางพูด นะ
<laughs> นอกจากสิมา แม่นมากเลย ก็บ่กินอุ่น
แล้วก็ป้าไปถึงเท้า
มันหมดเลยป่วยนะข้าวต้มมันหมดเลยเหลือแต่มะพร้าว
แล้วตัวอยู่โหดมันละมั้ง
นะ
หมดแล้ว
ข้าวต้มอะไร
เอาออกมาหมดเลยดิ
กินข้าวกรอบหวาน
วันนี้ยังคักวัน คนมักหลายวัน กูบ่มา
เวลานี่มันพัก แต่คอยไปมีแต่คน แต่มื้อนี้มีหนัง ไม่ไป
ไม่น่าไปไป
ชอบบ่อยก่อน
หวาน มีใครครบมากินบ้างลูก
ก็ว่า
ผักกระดาหวาน อืมมันไม่คม
หลี
อืมมันไม่คมอ่ะ ผักกระดาหวาน
อืม บ่ได้คมเลย
อืม
มีคมคำหนึ่งโพหนึ่งได้ว่า
ได้
ลองดู
ดอกเนาะ
ลองดู
เดี๋ยวแม่คนไทย
จงให้แม่แน่แล้วเลย
กระเดา
อืม ดมเอาแบบ ลวก
เห็นได้เท้าบ่ แซ่หูงัว คูณแล้วเลย
ปฏิโทษคนไป
<laughs> อีงูกินทั้ง
ขมขม
คมมาก
ขม
เฮ้ยคม หวานผักกระเดา
ขม
มีหลายแบบครับ เบิดติ๊บหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวนี้เบิดไหม
ยัง
ติ๊บนี่ไว้แม่
เท่าไหร่
บัวอีช้ำมันกระพักไปหมดเลย แต่เขาคืออุ่นมากินกับอุ่นวะ
มีอยู่
พอแล้ว พอไหม พอพอ
แน่น่ะข้าวสามน่ะ
หลังจากกินข้าวแล้วกระซ้ำสนกำลังสิล้างถ้วยพี่น้อง
อ๋อ เอาข้าวสามไว้เนี่ยน่ะ
บ่าวผู้ไทยกะสิขุดนำ้ส้างต่อ บ่าวผู้ไทยก็ได้ โอ้ยหมดกี่ตึกแล้วแต่สามโมงมันก็แห้งแล้วนะ ตอนนี้อีพ่อกำลัง สิลงสร้างพี่น้อง จะเอาขี้ดินอยู่ข้างนี่แหละขึ้นแล้วก็ เอาตัวอยู่กลางเฮิรนบัดนี้เอาอยู่ข้างบนเฮิรนแล้วก็ ขุดหญ้าดิพี่น้องมันเป็นน้ำเนาะ สรุปแล้วก็เอาขึ้นไม่ได้เบิดพี่น้อง เสียอยู่ประมาณ ห้าท่อได้ห้าท่อเสียห้าท่อพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง นี่ มันเจินลงไปเอาท่อขึ้นเมื่อกี้นี่เจินบุ้มบั่มบุ้มบั่มลงพี่น้องเอ้ย แต่ย่าน มีแต่ สิถือซื้อท่อมาเสื้อไหมนะพี่น้อง มันเจินทับลงหมดเลยได้เท่านี้แหละได้เท่าเดียวในตอนแรกพี่น้องเอ้ย <laughs> ขุดช้างน่ะได้กบตัวหนึ่งนี่ได้กบขุดลงไปผัดได้กบพี่น้องเอ้ยอบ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 อยู่อันนี้กับปูปูกับเขตปิดไว้ก่อนเอาเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปหน้าพ่อเราสองคนคือเก่าเนาะสำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนบ๊ายบาย